เอาละครับแต้ม13ไปทางไหนล่ะว่าได้อยู่แต่ตัวนี้เด้ แต้มที่13เต็มคอ โอ้ดีนคักแท้ แต้ม13เนวิน โอเค เดี๋ยวยังมีนกอีกครับเดี๋ยวรอเบิ่งอีกแต้มกัน ลงหา ได้2ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่บ่วันที่7พุ่นบ่ <laughs> สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังครับผม พอดีนะครับมี งานด่วนเข้ามานะครับกับคุณพ่อทางอำเภอพิมายนะครับเราอยากได้นกป่า ในนกป่าแล้วเราถามซื้อว่าขายตัวละจักบาทอาจารย์ลิ้นขายตัวจักบาทว่าซั่นผมก็เลยบอกโอ้ยพ่อผมว่า ผมบ่ค่อยขายนกป่าเด้ว่ะเพราะว่า บ่ขายกันย้อนว่ามีแต่แจก <laughs> บ่แล้วห้วยแม่นบ่เพิ่นว่าแม่นซั่นดอก ผมมีแต่แจกโอ้ยอยากได้ตัวดีๆดีบ่ได้ก็แจกผมก็เลยบอกเนาะเพราะว่ามื้อ วันที่3หรือวันที่หยังอะครับอาจารย์อรุณนะครับอาจารย์อรุณ อาจารย์หัวหน้าช็อป วิไลเทคนิคสารคามนะครับที่เคยออกคลิปนำ พวกต่อสายพะเนียดนะครับเพิ่นก็เขาแล่นเข้ามาไอ้ลิ้นมีนกตัวดีๆจักตัวบ่อ้ายลาอยากได้เลี้ยงว่าซั่นว่า ก็เลยบอกเขามาเรียกเอาที่อาจารย์อรุณว่า พอน้องเขามานะครับ มันจะเรียกเอานกไม้นะครับก็เรียกเอานกไม้ไปเอาไปก็เอาไปเหียกคำคู่คำก็เอาไปที่ละแต่ว่าจักว่ามันสิขันยามใดก็เลยว่าเนาะ ไอ้จังซี่เปียงกันมาคู่หลายนั่นบักลิ้วดังเลือนไอ้นั่นเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงรถซั่น <laughs> บักลิ้วดังเลือนนี่เป็นนกแคะนะครับนกแคะมันจะแคะ ผลปรากฏว่าพ่อผมเอาไปให้อาจารย์อรุณนะครับตั้งไว้กระถางนี่แหละครับตั้งไว้กระถางนี่ ยืนเว้ากันอยู่ว้าวคู่ใส่หอดคนเอ้าบักฮามึงเอ้ยขึ้นในใจเนาะนกมันเรียกเจ้าของนะครับนกเรียกเจ้าของ กะ บัดนี้ผมก็เลยว่าพ่อจะได้ตัวไหนแล้วก็ว่าให้เรียกให้โลดว่าซั่นว่าผมก็เลยว่าพ่อเสียค่าส่งละเดี๋ยวผมบ่เอาเงินนำดอกเพราะว่าบ่รู้ว่า เฮาเสียเงินไปบ่ว่าสิตัวละ50บาทตัวละ100ตัวละ200ตัวละ500หรือตัวละ1,000 2,000นะครับ ผมเคยขายนะครับเคยขายนกป่าเนี่ย บัดนี้เอาไปแล้วจักมันสิขันในเพิ่นคือบ่แล้วก็โทรถามข่าวจังซี่ลางโตเพิ่นก็ได้ปล่อยนะครับดินเซาก็มีลางโตเลี้ยงเป็นปีก็บ่ขึ้นนะครับ นกดีๆเก่งๆนะครับคือจังเฮาได้พะเนียดมานี่แหละครับ ได้พะเนียดมาเนี่ยนกดีๆลางเที่ยก็ดินเซานะครับลางเที่ยก็ขึ้นซ่า ผมก็เลยว่าผมบ่เอาเงินนำ บัดนี้พ่อเสียค่าส่งแล้วเดี๋ยวผมสิเอาให้แต่ว่าต้นเดียวนี้มันเหลืออยู่ แต้มที่เก้ามั้งบักคู่อ่างนะครับ แม่นบ่ บ่แม่นแต้มที่ 6นะครับตัวคู่อ่าง สองคำนะครับ ตัวนี้ผมก็เคยไปคุ้มต่อนะครับพริกหวานก็เคยเอาไปนะครับแกบ่ลงนะครับลงมาแกอยู่ห่างๆเป็นนกหนุนคู่หลายนะครับ มีอ่างคำเดียว2คำนะครับแต่ว่าเวลาแกขึ้นมาครับแกสิหนุนอ่างดีนะครับ ผมก็เลยให้พ่อเราไปเป็นนกเสียงหน่อยแต่ว่าพ่อเราเด็กในนกเสียงใหญ่นะครับผมก็เลยไปต่อ กับผลปรากฏว่าแต้มที่12ครับได้นกเสียงใหญ่มา แล้วก็ได้แต้ม13อีกได้นกเสียงใหญ่มาผมว่าสิให้เล่าผลเจ้าของหน้าผลขอเอานะครับแต้ม13แต้ม13ก็เสียงใหญ่ครับแต่ว่าบ่รู้เป็นนกจักกุกนะครับ ผมก็เลยสิให้เล่านะครับบัดนี้ผมก็เลยให้เล่า add ไลน์มาผมก็เลย ส่งหมายเลขบัญชีให้ผลปรากฏว่าเราโอนมาให้ผม1,000นะครับ ผมก็เลยห้วยพ่อคือโอนมาหลายแต่ว่าเอาไว้รวดลูกว่าซั่นว่าของขวัญปีใหม่พะนะ บ่ฮู้จักกันเราซื้อไว้หยังผมก็เลยบ่รู้เลย <laughs> ในเมื่อเรามีน้ำใจนะครับมีของขวัญปีใหม่ให้ผมผมก็มีของขวัญปีใหม่ให้พ่อคือกันครับผมบ่ต้องฮู้จักกันดอกพ่อเฮา ให้กันแบบบ่ต้องสนิทกันนี่แหละครับมันยังแสดงถึงว่า เฮาให้ไปน่ะให้ของดีไปเลยนะครับให้คนน่ะให้ของดีอย่าเอาของขี้ร้ายให้กันนะครับ เพราะว่ามันแสดงออกถึงความจริงใจในเมื่อแรกพบนะครับคันเฮาแรกพ้อกันเนี่ยเฮาสิไปเอาของขี้ร้ายให้เพิ่นนะครับ พอนกเลี้ยงบ่ได้จังซั่นจังซี่ขึ้นมาเนี่ยโอ้ยบักนี้บ่มีความจริงใจอ้าวผมเป็นจังซั่นอีหลีครับ ผมเห็นเพิ่นให้ผมมาเนี่ยอ๋อส่ำนี้เดี๋ยวเอาให้มาผมก็คิดว่ามันต่อไปก็อาจจะดีเพิ่นแต่ว่าสำหรับผมนั่นคือนกที่เพิ่นให้มานั่น ตามที่สังเกตเพิ่นนั่นเพิ่นเล่นเพิ่นเลี้ยงแล้วน่ะมันบ่ได้อยู่ในเกรดของเพิ่นนะซั่นน่ะอ๋อเงียนเรียกคิดในใจดอกว่า <laughs> ก็ขอบคุณคือเก่าหั่นล่ะ ผมก็เลยจับนะครับลูกแม่อ่างนอกนะครับแต่เป็นพอเกล็ดแก้วนะครับมัน ผมเอานกแม่อ่างนอกของผมนะครับที่เคยจ่ายลูกอ่างสุดอ่ะ ผมเอาไปใส่กับนกเกล็ดแก้วผมจะได้สีขาวเกล็ดแก้วคู่อ่างสุดนะครับบัดนี้บังเอิญมันออกมา2ตัวนะครับตัวนึงสิเป็นนกแม่ดอกคือบางส่งสีเกล็ดแก้วอ่ะ แต่ว่าตัวนี้ออกสีนกป่าครับแต่ว่าข้างดังผมก็เลยว่าให้พ่อเราไปพ่อเด็กผู้เฒ่าไปฟังนะครับ พ่อเราก็อายุ70แล้วล่ะแล้วว่าให้เราไปฟังนะครับหามันคู่อ่างให้เรานะครับสาธุนะครับ ให้เราได้ดีๆไป พอดี มื้อเช้านี้กาอาจารย์พิทักษ์นะครับอาจารย์พิทักษ์ทั้งหน้าหว่านะครับโทรมาบักมึนบ่เล่นครับบักมึนบ่เล่น เอาไปอยู่นำอาจารย์พิทักษ์หรือมันบ่เล่นนะครับ ผมบ่รู้ คือกันว่าสาเหตุหยังผมก็เลยว่าสิเอามาฝึกให้เราแล้วว่าจังซี่ก็ได้อาจารย์ลิ้นว่าซั่นเอาตัวไม้ให้ผมก็ได้ ผมก็เลยว่าสิเอาบักอ่างให้ครับตัวอ่างเนี่ยอ่าง 2-3 คำแต่ว่าหนุนอ่างดีนะครับ นกตัวนี้เราไปฝึกเอา เราเพิ่งโทรมาเดี๋ยวผมเบิ่งจักหน่อยกันว่าซั่น เราเพิ่งโทรมาบาง3 โมงครับแต่ผมนะครับ ส่งให้เลยดีก็นะครับเนาะ เพื่อว่าเป็นการ แสดงความจริงใจนะครับเฮาจังสิบ่ได้ว่าเฮาต้มเฮาตั๋วเพิ่นเพิ่นแจ้งความจำนงมาว่า รับมันบ่ได้แล้วจังซี่เฮาก็เอามันขึ้นมานะครับบักมึนนะครับเนาะ เดี๋ยวกะ สิได้จับลงกล่องเลยครับเอา ของอาจารย์พิทักษ์ก่อนเนาะของอาจารย์พิทักษ์ก่อนของคุณพ่อมันหลายตัวมันเป็นนกป่าพร้อม ของอาจารย์พิทักษ์ครับผม บักอ่างนะครับบักอ่าง คู่อ่างหนุนอ่างนะครับคู่อ่างหนุนอ่างคู่อ่างบ่หลายคำแต่ว่าหนุนอ่างสุดเบอร์ครับผม หนุนอ่างดีนะครับให้อาจารย์เพิ่นไปนะครับเนาะ แม่นว่าเข้มก็ต้องเอาตัวดีคือเก่าล่ะครับเข้ม ถึงว่าเพิ่นเอาไปราคาสีซ้ำใดก็ช่างนะครับเขาก็เอานกเกรดดีเข้มให้เพิ่นเลยนะครับเนาะ นกอ่างตัวนี้ เดินดีนะครับ ผมบ่มีเวลาเอาไปป่านะครับ คู่อ่างนะครับคู่อ่างคู่อ่างหนุนอ่าง บัวแต้มครับ บัวแต้มเต็มหางเลยเหรอครับตัวเนี้ย ขันเอาไปผสมนี่บัวแต้มเนี่ย ตรงงามๆครับ โอเคครับของอาจารย์หน้าหว่าครับของอาจารย์พิทักษ์เคมให้นะครับ เคลมให้อาจารย์พิทักษ์นาว่านะครับ อาจารย์กะเดี๋ยวผมส่งตัวนี้ไปอาจารย์กะ มืออื่นเศร้านะครับมืออื่นเศร้าเพิ่นก็สิโทรหาอาจารย์ เพิ่นก็สิโทรหาอาจารย์แจ้งเวลานัดเวลานั่นกันนะครับ แจ้งเวลากันว่าสิรับยามใดนะครับ พอเพิ่นแจ้งมาอาจารย์ก็เอาตัวบักมึนนะครับลงกล่องเลยแล้วก็ส่งขึ้นมาน้ำเพิ่นแหละครับมันจังบ่ได้เสียเวลานะครับเนาะ บ่ได้ไปโทรหากันยาก เอาบักมึนลงกล่องแล้วก็ส่งขึ้นมาน้ำเพิ่นเลยเพิ่นก็จะเอามาให้ผมเองกันเถอะ เดี๋ยวผมจะส่งที่อยู่ไปให้ทางไลน์นะครับ ที่แรกให้เราเรียกเอานะครับ เราผันบ่ทันตอบผมก็เลยเรียก ตัวดีให้เราเลยเนาะครับเนาะ เรียกตัวดีให้เลยดีกว่าเพราะว่าแม่นเพิ่นเรียกเอากะเพิ่นก็บ่รู้ว่าตัวใดดีคือเก่า นะครับ ลงกล่องไปเรียบร้อยครับอาจารย์ อันนี้เป็นสายนะครับสายหลัง เอาไปกับห้อยลุงบุญเข่ากงเลยครับมันอยู่กงผ้าแล้วนะครับเนาะ เอาแล้วละหนึ่งกล่องนะครับ แล้วหนึ่งกล่องเอาไว้นี่สักก่อนเอาไว้ บาดนี้เป็นนกป่าครับผม นกป่านะครับของคุณพ่อทางพิมพ์ไม้นะครับ โอ้ แค่ซัมมังแต่ละตัว เนี่ยก็ได้มาเตรียมล่าสุดนี่เนาะ แต่มาบางปีใหม่นี่ <laughs> ผมได้มาบางปีใหม่นี่ ตัวหนึ่งก็ได้บาง หมู่บ้านหมู่ก้อนนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวคู่อ่างสองคำนะครับตัวนี้คู่อ่างสองคำเสียนหัวดีครับเสียนหัวดีครับ หางยาวดีครับ จะเป็นตะเลี่ยงอยู่ ก็แข็งกับว่าปันไดครับก็ธรรมดานะครับ แต่ว่าเป็นนกคู่อ่างนะครับเป็นคู่อ่างสองคำมันจะมีหนุนอ่างน้ำ ผมไม่แน่ใจเรื่องกุกมันนะครับเด้อน่าจะเป็นกุกสองหอยบ่เข้าตาคดๆนี่สิ อ่ะ ลงกองไปหนึ่งตัวครับผมนกปลา นะครับ นกปลา นกปลา นกปลามันกับบ่งามคือนกไอ้เขาผสมหมดแล้วครับมัน เลือกหยังก็บ่ได้เนาะ ตัวนี้ แต้มที่12ครับผมแต้ม12ตัวนี้ผมว่ามันสองกุกเสียงกลางไปไงนะครับตัวนี้ ก็เฮ็ดพอฟังอยู่ครับผม เงาหางดีข้ามดากดีครับผมกันผู้ถามหาข้ามดากนะครับเนาะข้ามดากดีเงาหางดีนะครับ อ่ะ เสียนซอบะมี่นะครับตัวนี้ ผู้ลุดออกมาซะละโอ้ยแค่มันจะได้ <laughs> เดี๋ยวตนตะนกน้อยนี่แล้วสิไปอยู่น้ำเขา นกน้อยนะครับ นกน้อยเป็นพอเป็นเกล็ดแก้วนะครับ พอเป็นเกล็ดแก้วงามงามเหมือนนกน้อยตัวนี้ครับ เสียนเอิกดีครับเสียนเอิกดี เสียนเอิกดีมันหนาด่างครับผมหนาด่างเอาไปเฮ็ดนกพะเนียดก็พอได้อยู่ครับ ผมเบิ่งแล้วน่าจะเป็นนกผูนะครับ ลักษณะที่ผมสังเกตคือแข้งบนน้อยนะครับฟังคอเข้านี่น้อยทั้งล่างเป็นสากม่องนะครับ ลักษณะอย่างอื่นก็หางยาวหัวก็เป็นหัวนกเถือกคือกันจังซี่แหละครับ หัวอาหารไก่ไข่เด้อพ่อเด้อให้กิน เนี่ยเพื่อพ่อให้ผมมาผมก็ให้ของขวัญปีใหม่พ่อคือกันครับผม ขอให้ผู้เฒ่าสุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่ตุ่มลูกตุ่มหลานไปดนๆนะพ่อเด้อ อยู่พ่อได้เว้าจาม่วนพ่อได้ให้ความรู้กับลูกกับหลานไปดนๆ คุณพ่อเราอายุ70แล้วนะครับ70แล้วเรายังเล่นอยากเล่นนกอยู่เราอยากฟังอยากหยังนะครับคนเคยเล่น ก็ ถือว่า เป็นผู้เฒ่าผู้ที่สิ หยิบยื่นความรู้ให้เด็กน้อยรุ่นใหม่นะครับเนาะ รู้สึกว่ามีเบอร์โทรศัพท์โทรมาด้วยครับเด้อ ลงท้าย6569อาจารย์พิทักษ์ครับผม ลงกล้องเหรออาจารย์บ่ทันดอก เดี๋ยวนะครับ ลงกล่องเรียบร้อยนะครับเนาะ อ้าวโอเคครับผม อาจารย์พิทักษ์เราที่แรกผมให้เราเรียกนะครับแต่ว่าผมก็เรียกเอาตัวดีให้แล้วล่ะ คลิปนี้ลากันไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีปีใหม่อีกรอบครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ ให้ต่อนกมันหมานมีนกต่อเก่งๆครับผม สำหรับท่านที่เอาของผมไปขันสมมติว่าตัวไหนเหรียญบ่ได้ก็ให้แจ้งมานะครับเนาะ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะลงคลิปเนวินให้เบิ่งครับ
นะครับแต้ม13ไปทางไหนล่ะไปนี่เด้ แต้มที่3เต็มคอ แต้ม13นี่ดิน โอเค เดี๋ยวยังมีนกอีกครับเดี๋ยวรอตรงจะแต้มก่อน ลงหา ได้2ครับผม